สวัสดีครับ กลับมาพบอีกเช่นเคยนะครับ กับร้าน Beat Bike Shop ร้านเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับ ร้าน Beat Bike Shop ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง 2 ซอย 19 นะครับ ติดกับโลตัสคลอง 2 วันนี้ผมจะพามาชม Ducati 821 นะครับ ABS ปี 2016 สีแดงเท่คันนี้ รถสภาพนางฟ้านะครับ ไม่มีล้มไม่มีชน ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวย ใสมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่า Ducati 821 คันนี้วิ่งมากี่โลแล้วไปชมกัน วิ่งมา 24,497 กิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับ ไม่มีการกอไมล์รับประกัน เดี๋ยวผมจะพามาชมต่อเลยว่า Ducati 821 คันนี้ สภาพเป็นยังไงมาบ้าง ไปชมกัน จานเบรกหน้าไม่มีเส้นไม่มีรอย สวยครับ ดอกยางหน้าเต็มครับ ปั๊มล่างแมมโบตรงรุ่นเลยนะครับ สภาพแฟริ่ง สีถังไม่มีบุบนะครับ สีเดิมโรงงานทั้งคัน สภาพเครื่องสะอาด แข็งไม่มีรอยไม่มีแกะ เดิมจากโรงงานเลยนะครับ สภาพท่อสะอาดมากๆครับ ใสมากๆ รถคันนี้ จานเบรกหลังไม่มีเส้นไม่มีรอย สวยครับ ดอกยางหลังเต็มครับ โซ่สเตอร์สะอาดสวยครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมต่อเลยว่า Ducati 821 คันนี้ ได้เพิ่มของแต่งอะไรมาบ้าง ไปชมกัน ปั๊มบนแมมโบอิตาลีนะครับ เบอร์ 17 แต่งครับ มาพร้อมกับคานน้ำมันนะครับแมมโบแต่งครับ มาพร้อมกับกระปุกปั๊มแต่งครับ แล้วก็กาดหม้อน้ำนะครับ แต่งครับ มาพร้อมกับท้ายสั้นแต่งครับ มาพร้อมกับท่อเทอร์มิคู่นะครับ แท้ครับ แบบ slip-on แบบลั่นๆ แต่งครับ แต่งเต็มลำเลยนะครับ 821 คันนี้หล่อมากๆ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงเครื่อง Ducati 821 จะเป็นไงบ้างไปฟังกัน สำหรับเสียงเครื่อง Ducati 821 คันนี้เสียงเครื่องปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังท่อเทอมิคู่ว่าจะดังเพราะแบบไหนไปฟังกัน เสียงท่อแบบลั่นๆเลยนะครับ สำหรับ Ducati 821 คันนี้ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟสูงไฟต่ำ ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ สำหรับ Ducati 821 ABS ปี 2016 สีแดงเท่คันนี้ ร้านบีทไบค์ช็อปได้ตั้งราคาอยู่ที่ 239,000 บาท ดาวน์ 19,000 บาท ร้านบีทไบค์ช็อปโปรรถสุดประเทศ ฟรีค่าจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน ส่งฟรีทั่วประเทศ รถจากหน้าป้าย 10,000 บาท ถึง 60,000 บาททุกคันในร้าน รับประกันเครื่องระบบไฟ 1 เดือนเต็ม รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจ บีทไบค์ช็อปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ